สองขาสองขา
ที่เตะกับพีปะ จ๋าหมายถึง
ยกขาเร็ว
no จริงไม่หมดเลย กูเนี่ยใจก่อน
ใจเย็น
ถ้าเช้าก็จะเอาจริง
ยกขาก็ยก ขาก็ยก
เราตอนบ่ายเป็นคนร่างกายจริงที่
ขายกเลย
พี่หมวยสู้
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 ถูกต้องนั่นแหละยกมือดีๆขาก็ยก อ่าถูกต้องต่อนั่นแหละต่อหัวยาว
เอ้ย โดนนะโดนหัวโดนหัว โดนนะโดนแบบโดนเลยอ่ะ
แล้วก็ไปมาก็เสร็จปั๊บ
แขนซ้ายดีอ่าถูกต้องดีอันเนี้ย ระวัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย แขน ซ้าย อันนี้หลบแล้วอ่ะ ยาวกดกดกดไปก็ได้ ซ้ายไม่เตะอะไรซ้ายเตะอะไร
ขึ้นตัว
หวยใช้สเต็ปด้วยก็ได้ หลบได้ เข้าใจไหม มาก็ยกก็ได้ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ท่านี้โอเค อันนี้บ้างอันนี้บ้าง เข้าใจไหม แขนที่ดีแขนซ้าย
หมวยสู้ พี่หมวยสู้
แขนซ้าย มาแล้วนี่หลบก่อนหลบก่อนหลบอ่าดีอะไรหลบก่อนหลบก่อนแล้วก็เตะหลบก่อนสองที่หนึ่งสองอ่าแขนซ้าย จับ นี่ หัวซ้าย
พี่หมวยสู้
หมวยนำอยู่นะหมวย
เตะต่อเนื่องเตะต่อเนื่องเลย มาเตะต่อเนื่องพอ ระวัง แขนซ้ายดีแล้วทำบ่อยๆแขนซ้ายอ่ะ หลบก็ได้
พี่หมวยสู้
หัวหลบเตะหัว
สามสิบวิ
นี่ไม่ออก
พี่หมวยสู้ พี่หมวยสู้
หลบเตะหัวข้างหน้า หลบสองทีแล้วยกขาหนึ่งสองยกขา เตะนี่นี่ คนนี้ไม่ออก ถอยสองทีถอยไปหัวหัว หัว หัว ใจเย็นอยู่
พี่หมวยสู้ พี่หมวยสู้ เตะ พี่หมวยสู้